ครับผมคลิปนี้ก็จะเป็นวิธีการติดตั้ง Line นะครับสำหรับคนที่ใช้ Windows เจ็ด กับ แปด นะครับ ซึ่งตอนนี้ Line ก็ไม่ได้ support Windows เจ็ด กับ แปด แล้วนะครับ ซึ่งเราจะมาหาโหลดใหม่ไปลงมันก็จะลงไม่ได้นะครับ ซึ่งก็มีวิธีการแก้ไขครับ เรายังสามารถใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ โดยการวิธีการที่จะเราจะมาเพิ่มส่วนขยายนะครับครับผมและถ้าอยากรู้ว่าคอมของเราเป็น Windows ไหนนะครับ ก็ มาที่ My Computer นะครับ หรือว่า This พี ซี นะครับ ถ้าหาไม่เจอก็มาที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ มาหาที่ด้านซ้ายนะครับ This พี ซี คลิกขวาหนึ่งครั้ง มาที่ Property ครับ นะครับ เราก็ดูว่าคอมของเราเป็นแบบไหนนะครับ Windows ที่เท่าไหร่แล้วนะครับ ถ้า เจ็ด กับ แปด ก็คือ ต้องใช้วิธีการแขวนไว้นะครับ เพิ่มต่อส่วนขยาย Line ตัวนี้นะครับ เวลาเราพิมพ์เข้ามาเราก็พิมพ์ Line Chrome นะครับ ตัวนี้นะครับ จากนั้นก็เปิดเข้ามาบนเว็บไซต์ครับ ตัวนี้จะเห็นว่าผมติดตั้งเอาไว้แล้วนะครับ กรณีที่ของคนที่ ยังไม่เคยติดตั้งนะครับ จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ให้เราพิมพ์คำว่าเพิ่มใน Chrome นะครับ แล้วก็มาคลิกคำว่าเพิ่มส่วนขยายตัวนี้ครับ นี่นะครับ จากนั้นก็จะปรากฏรูปลายขึ้นมาด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถมาคลิกตัวนี้แล้วก็สแกนเข้าแบบปกติได้เลยนะครับ ข้อดีคือเราไม่ต้องลงโปรแกรมที่เครื่องนะครับ เราก็แขวนไว้บนออนไลน์นะครับ เพราะว่าไลน์ตัวจริงจะอยู่ในเครื่องโทรศัพท์เราอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเหมือนตัว Copy ให้เข้ามาใช้งานได้นะครับ วันหลังถ้าเราเปิดขึ้นมานะครับ เวลาเราจะใช้งาน เราก็แค่มาที่ส่วนขยายนะครับ แล้วก็มาเปิดไลน์ แล้วก็สแกนเข้าไปนะครับ นี่นะครับ เราก็ สแกนเข้าไป นี่ครับ ก็จะใช้งานได้ปกติครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ สำหรับ Windows เจ็ด และ แปด ก็ลองไปปรับใช้ดู ได้นะครับ มีประโยชน์ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ